เออ
นานแล้วนะทำไมโบยังไม่มาสักทีอะ
เดี๋ยวมันก็มา
แล้วเมื่อไหร่มันจะมา
ใจเย็นสิยังไงงานก็เสร็จอยู่แล้วไม่ต้องไปด่ามัน
เสร็จนะมันเสร็จแต่มันเสร็จช้า
ใจเย็น
ไม่รู้ ไม่รู้
เออ
ไม่มาสักพรุ่งนี้เลยอะ
ก็มาแล้วนี่ไงจะบ่นอะไรอีกอะ
ยกทำงาน
จริง จริงจ้ะ
อืม
อืมง่ายตรงไหน
เจียบ้านเจอผิง
เสียผิงไม่ใช่
เจียผิงลูกเจียผิง
กูขอโทษแหมกูผิดนิดนึงนี่ ซ้ำจริง
เมื่อเพื่อนล้ม
เราจะเหยียบ นี่คุณมาทำอะไรเนี่ย อันนี้อ่านว่าอะไรเหรอป๊อป
เจอ
เจออะไรวะเจอ
ชื่อ
ชื่อ
ไม่ถามละ เอาเอาตัวเลขก็ได้ อืมโบสองอะไร
เกม
เอาใหม่ดิ
เออ
สาม
เออต้องนอน สาม
แป๊บนึง ตัดกัน
ป๊อปมันจะพูดประโยค มันขี้มันเหี่ยวกัน
มากิก แล้ว
เขาพยายามให้มัน
ประโยคมันจะผ่านหรือเปล่าวะ
กูจะเหมือนเขาค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ไป
เอาใหม่ละต่อไปเลย
เอามาต่อเลย
อยากกลับบ้านจัง
เป็นอะไรวะโบมึง ทำไมมึงไม่ค่อยพูดเลย
เราได้ค่ะ
เป็นไรวะ
ป๊อปมึงอะ
ไม่รู้ดิ
นิสัยไม่ดี
อ้าว
ดูดความดำ
อีกระหม่อมบาง